สิ่งที่ทำคือความสุข บอยเจี๊ยบรีวิวความรู้สึกถึงรถพุ่มพวง ที่ออกช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กว่า แปด เดือน ช่วยชุมชนไป สองร้อยแปดสิบเก้า ชุมชน พร้อมแพ็คของแจกไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น นับเป็นคู่รักที่แข็งแกร่งทางกายและใจจริงๆ สำหรับบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตรา ที่ได้จับมือกันร่วมผ่านวิกฤตมามากมายแล้ว ทั้งคู่ยังขอร่วมเคียงข้างทุกคนในยามที่สังคม ได้ประสบความทุกข์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยการส่งรถกับข้าวบอยเจี๊ยบมาเป็นกำลังใจในรูปแบบของอาหาร เพื่อให้ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนผ่อนคลายลงไปบ้าง ซึ่งตอนนี้ล้อของรถพุ่มพวงก็ได้หมุนมาเป็นระยะที่เวลา แปด เดือนแล้ว หนุ่มบอยจึงได้ขอโพสต์รีวิวถึงการขับเคลื่อนกำลังใจที่ส่งไปยังทุกคนด้วยข้อความที่ซึ้งใจมาว่า เลขที่ออกคือ สองร้อยแปดสิบเก้า ที่ไม่ใช่ราคาบุฟเฟ่ต์แต่เป็นจำนวนชุมชนที่เราเดินทางไปมาแล้วตลอด แปด เดือน และจำนวนของพี่ทีมงานแพ็คไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น รถกับข้าวของเราดีใจที่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้ส่งมอบอาหารและยา รวมถึงของใช้ต่างๆให้กับพี่น้องชุมชนที่เดือดร้อน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลอด แปด เดือนที่ผ่านมาที่สำคัญขอขอบคุณทีมงานรถกับข้าว อาสาสมัครทุกท่าน และเพื่อนๆพี่น้องหลายคนที่ร่วมมือร่วมใจร่วมส่งมอบน้ำใจ ผ่านรถกับข้าวคันนี้ ขอบคุณอีกหลายๆหัวใจที่ร่วมสนับสนุนหมวกโปรเจกต์จาก แฮชแท็ก ยิ้มแห้ง สู้ยิ้มกว้าง กันอย่างล้นหลาม รถกับข้าวคันนี้จะยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับหวังว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจะดีขึ้นในเร็ววัน และขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า แฮชแท็ก รถกับข้าวบอยเจี๊ยบ